ปฏิบัติการพิเศษทางทหารวันที่ ห้าร้อยยี่สิบ กว่า ทางฝ่ายรัสเซียได้เปลี่ยนจากเป็นผู้ดำเนินการบุกกลายมาเป็นฝ่ายตั้งรับ ด้วยแนวรับฟันมังกรหลายชั้นโดยนายพลซูโรโวคินหรือนายพลที่มีฉายาอาร์มาเกดอน ซึ่งสลับกับทุ่นระเบิดแล้วก็แนวคอนกรีตเสริมเป็นฟันคล้ายๆกับฟันมังกรทำให้ทางฝั่งยูเครนเมื่อมาเมื่อใช้กำลังพลและอาวุธเข้ามาบุกต้องเจอกับกับระเบิดและปืนใหญ่ประกอบกับอากาศยานชนิดต่างๆของรัสเซียโดยเฉพาะเฮลิคอปเตอร์และพระเอกของเราก็คือโดรนแลนเซตโดรนแลนเซตนั้นเป็นโดรนลาดตระเวนแล้วก็ติดอาวุธ จะเรียกว่าติดอาวุธก็ไม่ถูกเพราะว่าตัวมันนั่นแหละก็คืออาวุธ ซึ่งทำหน้าที่ป่วนแนวหลังและคอยตัดกำลังของยูเครนได้เป็นอย่างดี โดรนแลนเซตนั้นมีหัวรบตั้งแต่ หนึ่งกิโลกรัมถึง ห้ากิโลกรัม สามารถจัดการกับรถถังได้ทุกประเภทที่มีอยู่ในสนามรบณตอนนี้ โดยการโจมตีจากข้างบนหรือว่า Top Attack ที่มันจะเป็นเป้าหมายที่อ่อนแอของยานเกราะส่วนใหญ่ และด้วยความที่ว่าทางยูเครนมีการป้องกันภัยทางอากาศที่ไม่ดีพอ ทำให้การบุกครั้งใหญ่นี้แทบจะเรียกได้ว่าเป็นการเอาหัวโขกกำแพงและเป็นการฆ่าตัวตาย ส่งผลให้เกิดการสูญเสียเกิน เกินกว่าที่จะยอมรับได้ ทำให้เกิดข้อสงสัยและก็แล้วก็มีการตั้งคำถามจากบรรดาผู้สนับสนุน ทั้งผู้ที่ออกเงินให้และบรรดากองเชียร์ทั้งหลายว่ามันคุ้มหรือเปล่า กับพื้นที่ที่ยึดได้และจำนวนสิ่งที่สูญเสียไป ทีนี้และทางยูและทางรัสเซียก็ได้ทำการลุกในอีกฝั่งหนึ่งซึ่งก็คือทางคุปยันส์และคาคีฟที่ได้สูญเสียพื้นที่ไปเมื่อตอนปลายปีเมื่อตอนต้นปีที่แล้วเมื่อตอนกลางปีที่แล้ว เนื่องจากต้องถอยออกมาเพราะว่ากำลังพลไม่เพียงพอ และผ่านมาห้าร้อยกว่าวันนี้ยังไม่มีทีท่าว่าสงครามจะสงบลง เราก็คงจะได้เห็นความสูญเสียที่เพิ่มมากขึ้นและอาวุธที่เข้าไปในสนามรบมากขึ้น ส่วนผลจะเป็นยังไงต่อไปนั้นเราก็ต้องติดตามกันต่อไปกันต่อไป ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็ติดตามด้วยนะครับสำหรับคอนเทนต์ของเรา ขอบคุณที่รับชมครับผม